การทำลายป้ายหาเสียง สาเหตุอาจจะมาจากการหวังผลทางการเมือง หรือว่าความไม่พอใจการติดตั้งป้ายที่กีดขวางทางหรือบดบังการมองเห็น การทำลายป้ายนี้มีความผิดแน่นอนครับ แต่จะมีโทษอย่างไร และหากเราเห็นป้ายที่ไม่เหมาะสมจะทำอย่างไรได้บ้าง สำหรับการทำลายป้ายหาเสียง มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามห้าแปด ฐานทำให้เสียทรัพย์ มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน มีคดีทำลายป้ายหาเสียง รวม ห้าสิบสี่ คดี ดำเนินคดีเสร็จสิ้น และมีคำพิพากษาของศาลแล้ว สี่ คดี คำพิพากษามีตั้งแต่ให้จำคุก สาม เดือน ถึง สอง เดือน โทษจำคุก รอลงอาญาไว้ หนึ่ง ปี และปรับเป็นเงิน ห้าพัน บาท หากประชาชนพบเห็นป้ายหาเสียงที่ติดตั้งกีดขวางทาง หรือติดตั้งในที่ที่ไม่เหมาะสม ห้ามทำลายหรือปลดป้ายหาเสียงด้วยตนเอง เพราะอาจมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา สิ่งที่ควรทำคือการแจ้งไปยังกกต.ท้องที่ผ่านทางสายด่วนโทร หนึ่งสี่สี่สี่ เพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้ามาจัดการ